สำหรับไม้นี้ก็เหมือนกับไม้เมื่อวานตอนเช้านะคะ ก็คือกระชากราคาขึ้นไป อันนี้แท่งสีแดง แล้วก็มีแท่งสีแดงเล็กๆ แล้วก็มีแท่งสีเขียว กระชากราคาขึ้นไป ก็ความจริงมันต้องก็ปิดโดยก็จะปิดแท่งเนี้ยน่าจะปิด แดงยาวๆ แต่ปิดแดงได้ไม่ยาว แท่งถัดไปก็เลยแบบว่าตัดสินใจว่ามันน่าจะปิดแดงให้ยาวได้ ก็เลย กดลงนะคะ แต่ก็แพ้ไปวิสุดท้ายนิดเดียวเอง เดี๋ยวมาดูใหม่ มาดูใหม่สิ สำหรับไม้นี้นะคะที่ลงไม้ขึ้น เพราะว่าเราเห็น แท่งสีแดงลงมายาวเลยนะคะ ยาวกลืนกินแท่งโดจิตรงนี้ แล้วก็มาชนแนว ชนแนวนี้นะคะ แนว แท่งสีเขียว แล้วก็แท่งโดจิตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับที่ดีได้ เราก็เลยกดขึ้นนะคะ ก็ชนะไปตามคาดนะคะ สำหรับไม้นี้